สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหมอบิวนะคะที่ Persona Clinic วันนี้หมอมาแนะนำเครื่องยกกระชับเครื่องใหม่นั่นก็คือเครื่อง Ultra Linear นั่นเองค่ะสำหรับตัวเครื่อง Ultra Linear นะคะ เป็นการพัฒนามาจากเครื่อง Hifu เนื่องจากว่าเขาจะปล่อยพลังงานคลื่นอัลตราซาวด์เข้าสู่ผิว ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวช่วยในเรื่องของการยกกระชับนะคะสำหรับเจ้าเครื่องนี้เนี่ยหมอนำเข้ามาจากประเทศเกาหลี ผ่านอย.ไทยอย.ของเกาหลีถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ความพิเศษของเครื่องนี้นะคะ ที่แตกต่างจาก Hifu เครื่องเก่าๆนั่นก็คือว่าตัวเครื่องนี้เนี่ยเขาสามารถปล่อยพลังงานออกมาได้2แบบ แบบแรกก็คือแบบเป็น dot นะคะ ซึ่งก็จะเหมือนกับเครื่อง Hifu ทั่วๆไป แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นเขาจะปล่อยพลังงานออกมาเป็นเส้นตรง หรือที่เราเรียกว่า linear ซึ่งเป็นหัวเฉพาะ Hifu เครื่องนี้เท่านั้นที่มีในโลกนะคะ สามารถปล่อยพลังงานออกมาเป็นเส้นตรง ความพิเศษของพลังงานนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของการกระชับให้ผิวเนี่ยแน่นขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสลายไขมัน ไม่ว่าจะเป็นไขมันที่อยู่ตรงบริเวณแก้ม เรื่องเหนียงเยอะๆ หัว linear นี้จะสามารถตอบโจทย์และช่วยสลายไขมันบริเวณนี้ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยเขามีหัวระดับความลึกของเครื่องเนี่ยให้เลือกหลากหลายความลึกตั้งแต่ 2.0 1.5 3.0 4.5 6.0 รวมถึงหัว 13 ซึ่งสามารถที่จะเลือกยิงได้ในบริเวณแตกต่างกันนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่ต้องการที่จะกระชับบริเวณแก้มและเหนียงจะแนะนำยิงหัวที่มีความลึก 4.5 3.0 ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องไขมันเยอะๆ เราก็จะยิงหัว linear 3.0 หรือ linear 4.5 ให้ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยหางตา หน้าผากระหว่างคิ้ว ก็จะเลือกใช้เป็นหัวยิง 2.0 มิลลิเมตร หรือถ้าใครต้องการที่จะยิงให้หน้าขาวใส ก็สามารถที่จะเลือกใช้หัว linear 2.0 ในการยิงกระจายทั่วหน้า เพื่อให้หน้าเนี่ยมีการสร้างคอลลาเจนและทำให้ผิวหน้าขาวใสได้ด้วยค่ะ อันนี้คือความพิเศษของเครื่องนี้นะคะ ที่มีหัวหลากหลายชนิด ให้หมอได้เลือกในการทำหัตถการให้คนไข้ได้มากกว่าเครื่อง Hifu ในสมัยก่อน นอกจากนี้นะคะ ความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นเครื่องที่ยิงได้ค่อนข้างเร็ว ปกติแล้วถ้าเคสหนึ่งในการทำ Hifu เครื่องเก่าๆเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าเครื่องนี้นะคะจะใช้เวลาอยู่ที่ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ก็จะช่วยประหยัดเวลาคนไข้นะคะ ใช้ระยะเวลาในการทำค่อนข้างน้อย แล้วที่สำคัญก็คือเครื่องนี้เนี่ยตอนทำหัตถการเนี่ยจะเจ็บน้อยกว่าเครื่อง Hifu ในสมัยก่อนนะคะสำหรับการดูแลก็คือพอทำไปแล้วนะคะ หน้าของเราเนี่ยก็จะเห็นผลประมาณ 10-15% หลังทำทันที และจะเห็นผลชัดเจนที่ประมาณ 2-4 สัปดาห์ ซึ่งเดี๋ยวหมอจะใส่ภาพ before after ของหมอ รวมถึงของคนไข้ที่ทำหัตถการไปไว้ท้ายคลิปนะคะ เครื่องนี้จะเหมาะกับใครนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าดูหย่อนคล้อย ดูไม่กระชับ หรือคนที่มีไขมันส่วนเกินบริเวณแก้มและเหนียง รวมถึงคนที่มีผิวหน้าดูหมองคล้ำ เครื่องนี้ก็จะตอบโจทย์ ช่วยในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้นะคะสำหรับการดูแลหลังทำก็คือสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกตินะคะ ทาครีม โดนแสงแดด โดนความร้อนได้ปกติเลยค่ะ ไม่มีข้อห้ามอื่นๆเลย หากใครที่สนใจนะคะ ต้องการที่จะทำเครื่อง Ultra Linear หรืออยากได้ข้อมูลสำหรับเครื่อง Ultra Linear เพิ่มเติม ก็สามารถทักมาที่เพจ Persona Clinic ได้ แล้วมาเจอกันค่ะ บ๊ายบาย